นะคะมาติดตามตู้ปณข่าวสามกันต่อนะคะอันนี้เราไปที่คลองด่านกันบ้างค่ะเขาบอกว่าชาวบ้านแจ้งมาเพราะว่ากังวลใจเรื่องของการสร้างเขื่อนนะคะริมคลองด่านคือสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อป้องกันนะคะในเรื่องของสภาพอากาศที่ไม่ดีนะคะอาจจะทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นกับโบราณสถานตรงนั้นได้
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือภูมิทัศน์ที่จะสวยงามมากขึ้นด้วย แต่ว่าล่าสุดกังวลใจเพราะว่ามันพังลงมาแล้วเนี่ยเอียงกระเทเร่แบบนี้กว่า
อืม
สามร้อย เมตรทีเดียวนะคะ ก็เลยแจ้งมายังตู้ปณข่าวสามช่วยหน่อยโอ้เนี่ยมันเยอะนะเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะช่วยสะท้อนปัญหานี้หน่อยนะคะเผื่อว่าจะได้รับการแก้ไขเร็วขึ้น นี่คือเขื่อนคอนกรีตริมคลองด่านค่ะ ที่ชุมชนวัดสังโศกตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็ทรุดพังลงแบบนี้แหละค่ะ เขาบอกว่ากินพื้นที่ตลิ่งเข้ามากว่า สิบ เมตรเลย โดยนายประเวศสร้อยสนอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นกรรมการวัดสังโศก ชี้เหตุสภาพความเสียหายที่เห็นบอกว่ากำลังเป็นสิ่งที่ชาวบ้านกังวลใจว่าหน้าดินจะเริ่มทรุดพังเข้าไปใกล้ศาสนสถาน พิพิธภัณฑ์ของเก่าโบราณ และก็ศาลาการประเรียนวัดสังโศก จากแรงคลื่นที่มาจากการเดินเรือประมงค่ะ
เริ่มพังเนี่ยเริ่มพังชัดเจนจริงๆเนี่ยที่เริ่มร้าวต่างๆเนี่ยประมาณเกือบเกือบปี แต่พังคือลงไปเนี่ยประมาณไม่ถึงเดือนดี เจอกับทางสมาชิกของอบจเขาก็ได้ถามเขา เขาก็บอกว่า ถามว่าท่านเขื่อนตรงนี้จะทำอย่างไรได้บ้างเขาก็บอกว่าคงต้องสร้างใหม่ แต่ทีนี้ก็ต้อง ตั้งงบ เอาไอ้เข้าวาระไอ้เข้าเข้าสภานะแล้วตั้งงบเพื่อที่ว่าจะดึงงบมาสร้างแต่ระยะเวลาที่จะสร้างเมื่อไหร่นี้ยังไม่ให้คำตอบไม่ได้
งบก็รอตั้งนะฮะแต่เขื่อนมันตั้งไม่ไหวแล้วนั่นน่ะทรุดลงมาขนาดนี้นะครับ
อืม <laughs> เออนะคะเขาบอกว่าเขื่อนนี้นะสร้างเสร็จแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคือสร้างขึ้นเนี่ยปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คือหนึ่งปีเต็มๆเนี่ยนะคะที่ก่อสร้างเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็กันคลื่นเซาะอย่างที่บอกไปนะคะใช้งบทั้งสิ้น สิบ ล้านบาท มีทั้งเสาไฟส่องแสงสว่างนะคะมีคานสเลดกั้นว่ากันตกอีกต่างหากด้วยนะคะรวมระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร แต่ว่าเขื่อนนี้สร้างยังไม่ถึง สาม ปีก็กลับพังเสียหายอย่างที่เห็นนี้ จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามาดูแลเลยค่ะ
แต่อย่างว่านะครับมันเป็นโครงสร้างที่แข็งแข็งและหนักขนาดนั้นเนี่ยไปอยู่ในที่ที่ดินนิ่มอยู่ชายฝั่งทะเลอย่างเงี้ยนะฮะมันก็
อืม มันกันตกไม่ได้นะเนี่ยไอ้แผงสแตนเลสที่มันขึ้นมาถ้ามันเอียงขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ขึ้นไปยังไงก็ตกอยู่ดีนะ